มาว่ากันถึงเรื่องจากเมล
ครับ
อ่านะฮะวันนี้เป็นเรื่องจากเมลอะไรยังไง
เป็นเรื่องจากคุณเดี่ยวครับ
อืม
ชื่อเรื่องว่า เขยเจ้าแม่ครับ
คุณเดี่ยวคุณเดี่ยวเมื่อกี้ปะเนี่ย
เอ้ยคนละคนพี่อัน
คนละคนนะ
คนละคนคนละคน
ไม่ใช่คุณเดี่ยวเมื่อกี้นะ
โอ้คนละคนเดี่ยวเหมือนกัน
ถ้าคุณเดี่ยวเมื่อกี้เนี่ยโทรกลับให้เขามาเล่าใหม่ อ่าเชิญเชิญเชิญ
คุณเดี่ยวก็เป็นเรื่องย้อนเมื่อสิบปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
คุณเดี่ยวเขาบอกเขาประกอบอาชีพเป็นเซลแมนอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยแหละฮะ
อืม ครับ
ก็ไปเจอกับแฟนที่ทำงานเดียวกัน
อืม
ก็คบดูใจกันมาได้สักพักแล้ว
ครับ
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยคุณเดี่ยวเขา ก็คุยกับแฟนไปแฟนเขาก็ ชวนไปกินข้าวที่บ้านเพื่อไปพบปะคุณพ่อคุณแม่
อืม
คุณเดี่ยวก็คิดว่ามันก็เออคบมาสักพักแล้วถึงเวลาอันสมควร
ครับ
ก็ไปเจอหน้าคุณพ่อคุณแม่บ้างก็ดี
อืม
ก็เลิกงานตกเย็นวันนั้นเนี่ยก็ไปที่บ้านแม่ของแฟน
อืม
ตัวบ้านเนี่ยห่างจากตัวเมืองประมาณหกสิบกิโลได้
ครับ
พอไปถึงเนี่ยมันก็ค่ำแล้ว
อืม
ลักษณะบ้านเนี่ยมันก็เหมือนบ้านต่างจังหวัดทั่วไปเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวฐานพื้นเนี่ยก็ยกขึ้นมาหน่อยแต่ที่แปลกคือแบบหน้าบ้านเนี่ยมีป้ายเขียนว่ารับดูดวงแก้คุณไสยโดยหมอตืดตืด
อืม อ่า
คุณเดี่ยวเนี่ยก็ถามแฟนว่าเอ้าบ้านเป็นหมอดูเหรอ ใช่ครับพี่
ครับ
ผู้คนแถวบ้านเนี่ยเขาชอบมาให้ดูดวงแก้คุณไสยนับถือกันมากเลยนะพี่
อืม
คุณเดี่ยวก็คิดในใจว่ามันพศไหนแล้วผู้คนยังเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้กันอีกเหรอ
ครับ
ก็เข้าบ้านไปจังหวะก่อนจะเข้าบ้านเนี่ยเหมือนคุณเดี่ยวบอกได้กลิ่นกลิ่นธูปกลิ่นดอกไม้อะไรเงี้ยมันฟุ้งลอยออกมาจากตัวบ้านเลย
ครับ อืม
คุณเดี่ยวก็คิดในใจมันก็มันคงเป็นปกติของบ้านพวกสำนักทรงดูดวงอะไรพวกนี้แหละ
ครับ
พอเข้าไปในบ้านเนี่ยคุณเดี่ยวบอกคุณเดี่ยวรู้สึกเบลอๆวูบๆไม่รู้เพราะกลิ่นธูปไม่ชินหรืออะไร
อืม
ก็พยายามรวบรวมสติสังเกตรอบบ้าน คุณเดี่ยวบอกว่าข้างในบ้านลักษณะบ้านคือเป็นห้องใหญ่ๆไม่มีผนังไม่มีห้อง
อืม ครับ
แล้วก็มีแต่พวกชั้นวางตู้วางพวกเทวรูปรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเต็มบ้านไปหมดเลย
ตำหนักเลยเนี่ย
ใช่ครับ
เออ
ก็ได้ยินเสียงแก่ๆนั่งลงกันสิ คุณเดี่ยวมองไปก็เป็นผู้หญิงแก่ๆสวมชุดสีขาวนั่งบนพรมสีแดงเนี่ย
อ่า
รอบๆก็เป็นลูกศิษย์ แล้วข้างๆก็เป็นชายแก่สูงวัย
ครับ
คอยทำหน้าที่รับพาน เสิร์ฟของอะไรต่างๆมารู้ที่หลังว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็น
อืม
คุณพ่อของแฟน
ครับ
มานั่งลงกันสิเป็นเสียงจากผู้หญิงแก่พูดขึ้นมา
อืม
คุณเดี่ยวก็ เดินเข้าไปเดินเข้าไป
ครับ
ผู้หญิงแก่เขาพูดว่าคนนี้เหรอพ่อหนุ่มคนนี้เหรอแฟนคุณเดี่ยวบอกใช่ค่ะเจ้าแม่แฟนคุณเดี่ยวหันไปถาม
อ่า อ่า
ก็คุยกันว่าเอ้าทำไมเรียกเจ้าแม่แฟนคุณเดี่ยวตอบว่าอ๋อพอดีเจ้าแม่ประทับร่างแม่อยู่ก็เลยต้องเรียกเจ้าแม่
ครับ อืม อืม
คุณเดี่ยวก็แปลกใจนิดหน่อยแต่ก็ไม่อะไร
ครับ
ก็ไปนั่ง เจ้าแม่เนี่ยก็บอกมานั่งนั่งใกล้ๆ
อืม
ใกล้อีกใกล้อีกคุณเดี่ยวก็ไปนั่งอยู่ตรงด้านหน้าเจ้าแม่เลย
อืม
แล้วคุณพ่อคุณเดี่ยวก็บอกก้มลงก่อนสิ
อืม
เดี๋ยวทำพิธีให้
ครับ
คุณเดี่ยวก็ อะไรวะแต่ก็ไม่อยากเสียมารยาทอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก้มลงไป เจ้าแม่เนี่ยก็ทำพิธีขีดเขียนอะไรไม่รู้อยู่ตรงหัวบนกระหม่อม
ครับ
สักพักหนึ่งสวดมนต์เสร็จก็อ่ะเสร็จแล้วไปได้ละ คุณเดี่ยวเนี่ยหันไปถามแฟนใหญ่เลย
อืม
เฮ้ยไหนบอกพามากินข้าวพามาแนะนำลูกเขยไงไงกลายมาเป็นลูกศิษย์แทนได้วะ
<laughs> เออ
ก็แบบหัวเสียนิดหน่อยละ
มันไม่ใช่ปะวะ
อืมแฟนบอกเออวันนี้ลูกศิษย์มาเยอะเป็นฤกษ์งามยามดีจะได้มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์เจ้าแม่ไว้
ครับ อ่า
เดี๋ยวก็ขี้เกียจเถียงก็ไม่อะไร
ครับ
จนพอดึกๆแล้วลูกศิษย์อะไรต่างๆกลับไปแล้ว ระแวกบ้านเนี่ยมันก็มืดหน่อยเพราะอยู่ไกลจากตัวเมือง
อืม
ทางบ้านของแฟนเนี่ยเขาก็ชวน ว่าแบบค้างไหมมันดึกแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
คุณเดี่ยวก็ดีใจเฮ้ยมาแฟนบ้านแฟนครั้งแรกเนี่ยได้ค้างบ้านแล้ว
ครับ
ก็หลังจากกินข้าวแนะนำตัวอะไรเสร็จไปเนี่ย
อ่า
พอจะเข้านอนแล้วแฟนคุณเดี่ยวก็ไป จัดเตรียมที่นอนอะไรให้คุณเดี่ยวถามนอนตรงไหนอะตรงนี้ไงพี่
ครับ อืม
คุณเดี่ยวก็มองไปรอบๆมันไม่มีห้องไม่มีกำแพงไม่มีอะไรเลย
ครับ ครับ
นอนตรงนี้เนี่ยนะแฟนก็ใช่ค่ะพี่
อืม
แล้วก็จัดเตียงจัดมุ้งอะไรเรียบร้อย คุณเดี่ยวเขาไม่แน่ใจจริงๆถามแฟนอีกรอบตรงเนี้ยนะ
ครับ อ่า
จริงไงพี่หนูก็นอนตรงนี้ประจำพ่อแม่หนูอ่ะก็กางมุ้งนอนอยู่ตรงนู้น
อ่า ครับ
คุณเดี่ยวก็อืมก็ก็ต้องนอนแล้ววะมาขนาดนี้แล้ว คุณเดี่ยวเขาบอกเขาไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรนะแต่รอบๆอ่ะมัน มีแต่ตู้มีแต่รูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆ
อืม
เหมือนรู้สึกมีคนจ้องอยู่ตลอดเวลา
<laughs> เออเออเออ
พอตกดึกเนี่ยทุกคนเขาก็หลับกันไปอะไรเรียบร้อยแล้ว
ครับ
คุณเดี่ยวเนี่ยเขาบอกเขาเขายังไม่หลับเขาได้ยินเสียงกุกกุกกักกักตามตู้ตามอะไรต่างๆอ่ะ
ครับ
แล้วก็เสียงเท้ารอบๆเดินวนอยู่รอบๆสักพักเนี่ยได้ยินเหมือนเสียงเด็กคุยกันแต่จับใจความไม่ได้
อืม อืม
คุณเดี่ยวเขาหันไปถามแฟนเธอเธอบ้านเธอเลี้ยงเด็กด้วยเหรอ
ครับ เออ
ไม่มีนะพี่นอนเถอะ
ครับ
คุณเดี่ยวก็อ่ะกลับไปนอน สักพักอ่ะพอสลึมสลือก็จะหลับแล้วได้ยินเสียงจากบนหัว
ครับ
หลับแล้วหลับแล้ว คุณเดี่ยวสะดุ้งขึ้นมารีบมองหาต้นตอเสียงมาจากไหน
เออ เออ
คุณเดี่ยวบอกก็ไม่เจอ ทีเนี้ยพอจะหลับ รู้สึกเหมือน แน่นหน้าอก
ครับ
ตามข้อมือข้อเท้าเนี่ยเย็น
อืม
คุณเดี่ยวพยายามลืมตาขึ้นมา คุณเดี่ยวบอกว่าเห็นเด็กนั่งอยู่บนตัวหลายคนเลย
บนตัวเขาอะนะ
แล้วก็ ครับแล้วก็
เออ
จับข้อมือด้วยจับข้อเท้าด้วย
อ่า
คุณเดี่ยวตกใจพยายามจะขยับจะดิ้นจะจะพูดตะโกนออกไปแต่ก็แบบไม่มีเสียง
ครับ
พอเด็กเห็นว่าขยับไม่ได้พูดออกมาไม่ได้ชอบใจใหญ่เลย
อ่า
วิ่งเล่นใหญ่หัวเราะสะใจกันใหญ่
อ่า
คุณเดี่ยวก็คิดในใจเอาละโดนละ ทำไงได้บ้างวะ จู่ๆเนี่ยได้ยินเสียงผู้หญิงแก่ๆ ตะโกนมาพวกมึงเล่นอะไรกันหยุดเดี๋ยวนี้นะ
อ่า อ่า อ่า
นั่นเขยเจ้าแม่
ครับ
ไปไปกันได้แล้ว พอจบสิ้นเสียงเนี่ยคุณเดี่ยวลุกขึ้นมาได้ พยายามรวบรวมสติ
ครับ
มองไปทางต้นเสียงเนี่ยเห็นเป็นแม่ของแฟนอะ
อ่า
กำลังสวดมนต์ทำพิธีอะไรต่างๆอยู่ คุณเดี่ยวก็ถามเมื่อกี้อะไรผมเจออะไรผมเห็นอะไร
ครับ
แม่แฟนเนี่ยเขาก็ตอบว่าอ๋อพวกเด็กๆมันแค่อยากมารู้จักแค่นั้นแหละ
อืม ครับ
ไม่มีอะไรหรอก นอนเถอะ ถ้าดึกๆได้ยินเสียงอะไรก็อย่าไปทักซะล่ะ
อืม
คุณเดี่ยวก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้จนถึงตอนเช้า
ครับ
ก็มาถามกับแฟนว่า ไอ้ที่แม่พูดถึงอะเด็กๆเนี่ย มันคืออะไร
อ่า
แฟนก็ตอบว่าเอ้าเจอด้วยเหรอ
ครับ
เป็นกุมารที่แม่เลี้ยงไว้น่ะ
อืม
สงสัยคงอยากมาทำความรู้จักแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกพี่อย่าคิดมากเลย
ครับ เออ
คุณเดี่ยวบอกว่าหลังจากนั้นนะก็ยังมีเรื่องแปลกๆเข้ามาอีกแต่เดี๋ยวจะทยอยพิมพ์เข้ามา
อืม โอ้
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
ผมชอบนะคำว่าเนี่ยอย่ามายุ่งนะนี่เขยเจ้าแม่
แสดงอำนาจ
กำลังจะไป บ้านแฟน
ครับ
นะครับผลสุดท้ายกลายเป็นลูกศิษย์
อืม
แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเอออันนี้เมลจากคุณเดี่ยวอะไรนะ
โอ้ล่าสุดเลยพี่เพิ่งส่งมาวันนี้แหละตอนเย็น
อ่าอ่าชื่อเมลเขาอะ
อ๋อโอ้ผมไม่ได้เอามาพี่
อ่าจากคุณเดี่ยวเฉยๆเหรอ
คุณเดี่ยวเฉยๆฮะ
เออนะครับก็ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ในแชทหรือเปล่าไงผมจะถามต่อว่าโอ้โหเฮ้ยผมลองนึกภาพสมมุติว่าเป็นตัวเราเอาเป็นตัวแบงค์ สมมุติเป็นตัวแบงค์เลย
ครับ
วันนี้ต้องไปบ้านแฟนครั้งแรก
อ่ะก็เตรียมตัวไปหน่อยนะ
เออเตรียมตัวมาก็ต้องเกรงแล้วว่าต้องไปเจอกับพ่อกับแม่เขาแน่ๆเลยไปถึงปุ๊บบ้านแฟนเป็นตำหนัก
งงกันดอกแรกงงกัน
เออเป็นตำหนักมีเทวรูปเต็มเลย นะครับแล้วก็มีประลัมพิธี แล้วก็มีคุณแม่เขากำลัง
อืม
นั่งพร้อมที่จะทำอะไรบางอย่าง
ถ้าถ้าเห็นตอนแรกก็คงไม่คิดว่าเป็นคุณแม่แฟนหรอก อาจจะเป็นแบบเอ้ย
นี่ค่ะนี่แม่ฉันค่ะแนะนำก่อนเลย
สวัสดีครับ
อ่าเดินเข้าไปปุ๊บ ไปนั่งข้างหน้า
อืม
แล้วคุณแม่ก็ทำพิธีเพื่อรับเป็นลูกศิษย์ก่อนอันดับแรกเราจะรู้สึกยังไง
งงดิพี่
งงไหม
งง
เออคือเรื่องพวกนี้มันมันอยู่ที่ อันดับแรกคือมันมีสองอย่างความสมัครใจ
อืม
ในการที่จะไปเป็นลูกศิษย์ตำหนักไหนก็แล้วแต่
ครับ
นะครับแต่อันเนี้ยมันคือ เหตุการณ์พาไป
อืม
จะไปเอาลูกสาวเขาอะ
ก็ไปแล้วอ่ะเขาก็อย่างเงี้ย
เออเรารักลูกสาวเขาอะ
อืม
แล้วป้าก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องถูกทำให้เป็นลูกศิษย์ก่อน ต้องมาทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างก่อน
ครับ
นานาจิตตังนะ อ่าเรื่องพวกนี้มันนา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 จิตตังนะมันอยู่ที่ความรู้สึกของคนคนนั้นด้วยนะว่า
ก็ต้องยอมเลยพี่
รับกับเหตุการณ์ไหวหรือเปล่าเอาลองถามคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก่อนว่าถ้าเป็นคุณผู้ฟังอ่ะ จะทำยังไงจะไปตามน้ำ จะไปต่อหรือจะเดินกลับ มันพูดยากมากเลยนะ
เออผม
เรื่องพวกนี้
ตามน้ำแหละพี่เราลูกสาวเขาอะ
เอ่อแต่เราต้องไปไปทำพิธีกรรมนะ ไปทำพิธีกรรมต่างๆนะซึ่งบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกย้อนแย้งอยู่ในใจว่าเราไม่ใช่แนวนี้
โอ้ เราไม่เชื่ออยู่แล้วอ่ะเราต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย
เออ เนี่ยเขาบอกบางคนก็บอกว่ารับได้ อ่านะครับ จะเอาจะไปเอาลูกสาวเขาต้องเป็นลูกศิษย์ก่อนการแลกเปลี่ยนเท่าเทียม อ๋อมันคือการแลกเปลี่ยน
กฎการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมครับ
เอ่อไปตามน้ำไปตามน้ำนะฮะถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เขาต้องให้ทำพิธีต่างๆเลยนะ ต้องทำพิธีนู่นทำพิธีนี่แล้วก็ต้องมีกฎกติกาว่าห้ามทำนู่นห้ามทำนี่อ่ะแน่นอนว่าทางตำหนักบางตำหนักเขาก็จะมีกฎกติกาของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะมีกฎยิบยิบย่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
นิดหน่อยพี่ได้ลูกสาวคุ้ม
นะครับ คุ้มนะ
คุ้ม
อย่างที่ผมบอกว่ามันนานาจิตตังไง อ่าก่อนผูกแขนนี่ต้องรับขันห้าก่อนอย่างเงี้ยไหวป่ะ
คิดหนักอะ
อ่ะก่อนให้ก่อนจะมาเป็นอ่าลูกเขยแม่เดี๋ยวไอ้หนุ่มมารับขันห้าก่อนนะ
เออ
อ่ะเห็นไหมทีเงี้ยกระอักกระอ่วน เห็นไหมมันนานาจิตตังมันอยู่ที่เหตุการณ์ณตอนนั้นไง เออนะครับ เนี่ยฮะมีหลายคนก็แสดงความคิดเห็นมานะ นะครับว่าเฮ้ยมันมันมัน มันพูดยากบางคนก็บอกทำใจได้แต่อย่างที่บอกว่าบางทีมันต้องมี มีอะไรแลกเปลี่ยนนิดนึง นะลองคุณผู้ฟังลองถามใจตัวเองดูก็แล้วกัน
ครับ
นะครับว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย เราจะเดินหน้าต่อหรือเราจะพอแค่นี้ อ่า
อืม
<laughs> นะครับ เอ่อเป็นผมนี่ผมบอกสวนเลยผมลูกเจ้าพ่อ
เฮ้ย
<laughs> อ๋อผมมีเจ้าพ่อแล้ว <laughs> อันนั้นอันนั้นอดได้ลูกสาวเขาเลยนะเอาคิดดิอ่ะเห็นไหมมันก็จะมี มันก็จะมีอะไรที่มันเป็นตัวล็อกไว้อยู่อะ
อืม
เรื่องพวกนี้มันพูดยาก เถียงกันทั้งวันทั้งคืนไม่จบเรื่องนี้เอาจริงๆนะครับแต่ก็ฟังเรื่องนี้แล้วก็เอาไว้
บัน
ฟังเอาสนุกแล้วกันนะ
บันเทิงครับ
เออฟังเอาบันเทิงนะครับ แล้วแต่บุคคลอันนี้บอกว่า ถ้าลูกเจ้าแม่สวยได้อยู่นะพี่ <laughs> เออ เสริมสิริมงคลหรือเปล่าเอาเขาอาจจะ ทำพิธีกรรมเพื่อแค่เสริมสิริมงคลให้กับลูกเขยตัวเองก็ได้ไง
อืม
ถูกไหมเฮ้ยลูกเขยจะได้ดูดูดี จะได้ไปไหนทำมาหากินขึ้นคล่องอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้แต่ต้องรับขันห้าก่อน
คิดหนัก
<laughs> พอบอกรับขันห้าคือคำว่าขันห้า มันก็จะมีกฎกติกาพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่าขันห้าบางอันเนี่ยก็ต้อง ถือเหมือนกับ มีร่างทรงไกลๆ
อืม
อยู่ในตัวต้องมารับช่วงต่อนะต้องเป็นร่างทรงด้วยนะอย่างเงี้ย ผมเยอะไปปะวะ <laughs> ผมก็ผมก็หาเหตุผลมาเยอะแยะมากมายผมว่าโอกาสเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมันน้อย
อืม
น้อยอยู่แล้วนะครับหรือถ้าเรารักลูกสาวเขามากจริงๆอ่ะ เราก็ต้อง
ยอม
ก็ต้องไปตามน้ำไปตามน้ำ
อืม
นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนกัน <laughs> เออถ้าลูกเจ้าแม่เด็ดผมก็ยอม <laughs> นะครับอ่ะนั่นคือ เรื่องจากเมลครับที่คุณผู้ฟังส่งเข้ามาที่ theghostradio thailand at gmail dot com นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับที่ สละเวลาในการพิมพ์เรื่องราวแล้วก็ส่งมาที่อีเมลของรายการครับ